ก็ขอกลับทีนะครับ วันนี้ในเอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า วันนี้มาอยู่ในช่องของผมไม่เจอดังจังวันนี้ผมมา ที่ไหนไม่รู้ฮะ น้องผมพาหลง อันนี้ผมมาตอนไหน อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้อัดคลิปฮะตอนนั้น ลงนี่อะไรวะ ไม่เกี่ยวอะ ปะ วันนี้เราจะมาหาปราสาท ต่อทางกลับบ้านอยู่ไหนไม่รู้เลยฮะ มันว้ามาโผล่ที่นี่อะ บินไปมั่วๆแล้วกัน อันนี้ผมไม่ได้หาเลยนะเนี่ย อ้าวมีคนอ๋อพวกนี้ผมตัด ตัดเล่น ชึบเฮ้อ มันต้นอะไรเนี่ยอยากรู้ อ้าว เฮ้ย อยู่ตรงนี้เหรอ ฮะ ไปบินไปเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ผมเจอได้ไงครับ What เอ้าเพิ่งมาเจอได้ไง เฮ้ยมันจะกระตุก เชื่อ ทุกคนจำไว้นะเวลาเข้ามาจากประตูแล้วมาดูดีๆเพื่อเจอเหมือนผม ดีนะเอามันมาสักสัน เอาชีวิตรอดผมคงไม่เหลือแล้วนะ แล้วผมจะทำอะไรเนี่ย เอ้ยบักเอ้ยติดติดติด เอ้าไม่ได้แล้วอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะครับ เอ้าอะไร ตรงนี้อะ มา บินสูงขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวแล้วผมเจอได้ไงอ่ะ เฮ้ยอันนี้งงจริงนะเนี่ย งงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ แต่ไม่เห็นมีอะไรเลย มีแค่สร้างผมไม่ได้สร้างนะ ผมมาเล่น เฮ้ย ผมสงสัยมากเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง ใครมันมาทำลายบ้านผมไม่รู้อ่ะ เหมือนอินนิตี้ ไม่ใช่อินนิตี้ เรียกไม่ถูกอ่ะ ดูเดี๋ยวผมพาไปเนี่ยนี่ผมนี่คือผมเจอนะครับ นี่โคตรใหญ่ใหญ่ได้ไงไม่รู้ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรได้ไง พาไปดูตรงเรือกันดีกว่า เฮ้ย Enderman หัวเนี่ย เวลามีเรือมันต้องมีหัวมังกร แป๊บนึงอยากทำให้เท่ อยากทำให้เท่พี่ พี่ลอยได้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย งำแงมงอมแงมงอมแงม ขับงำงับงับงับ เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมสงสัยมันมีเดี๋ยวมันมีด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยมีสมบัติ เฮ้ย รองเท้าอะไรอ่ะ เกตสอง ดาบ เฮ้ยดาบเทพ มีอานด้วย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่ไง ที่มาโลกเอนเดอร์แล้วส่วนใหญ่จะเจออ่ะ คือนี่เหรอ แม่แม่แม่ อย่าเพิ่งเอ้า ยาอะไรอ่ะยาฮิวเหรอ ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราทางกลับบ้านผมอะ ทางกลับบ้านผมน่าจะอยู่ฝั่งนี้อะ เดี๋ยวทำทางแบบ นี่ติด มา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  ชุบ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  เพิ่งอย่าเพิ่ง ต้องเดินดิ ชึบชึบชึบ ชึบเดินตามนี่แล้วกัน เวลาผมมาอีกรอบจะได้มาได้ ชึบ ชึบเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านผมเป็นไงตอนนี้ เมื่อกี้ผมมาจากทางไหนวะ นะ เออเออนี่ไง นี่ปะ นี่ไง นี่ อืม อืมอืม เอา ทุกคน ห้ามเผลอโดนเอ็นนี่เด็ดขาดนะ ชึบชึบนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ทำบันไดลงมาเลย อย่างเทพ อย่างเฟี้ยวฮะเนี่ยเป็นไง อย่างเฟี้ยวอ่ะเออ เออผมมีข่าวร้ายจะมาบอก ช่องของเป็นต่อคิงซีตอนนี้โดนแฮ็กนะฮะ เพื่อนของผมอะ เขาเผื่อแจกอีเมล พอแจกอีเมลไปปุ๊บก็มีคนแฮ็กนะฮะ ทำให้เป็นต่อคิงซีต้อง เหลือศูนย์ sub แล้วตอนนี้เป็นต่อคิงซีก็มี sub เยอะแล้ว กี่ sub ไม่รู้ช่างเถอะ คนที่อยากเจอ เออ ลองทำเหมือนผมแล้วกันเผื่อเจอ เนี่ย ก็ตรงมาตรงมาตรงมา อย่าเผื่อเจอเหมือนผมนะ เจอเข้าไปได้ไงวะเนี่ยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพยายามไปหาอีก ดูแบบ เผื่อมีอีกนะ เอ้ย ไม่อยากลงนะพี่ ไปดิ ไม่อยากลงนะ ไปเถอะ ไปเถอะ ดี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 นี่ทางกลับ ผมไม่อยากลงแล้ว ไปเถอะ นี่ฮะ เออ กระตุก มา เดี๋ยวผมพาไปดูหนึ่งอย่าง บ้านผม ผมไม่ได้สร้างนะ จริงๆนะเนี่ย ผมไม่ได้สร้างอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง บอกไว้เลย ผมไม่ได้สร้าง จริงนะเนี่ยของแท้ ผมไม่ได้สร้าง เดี๋ยวพาไปดู เออกระตุก เอา Ender Dragon มาได้ไงวะ อ้าว เดี๋ยวผมขอตบก่อนให้มันระเบิด พอ นี่ ท่านที่มีอะไรวะลาวาหมายความว่าไงกัน เออโดน โดนมันกระทืบปลิวหมดเลย บุ๊กตก สงสัยอย่างเดียว ทำไมใช้ snowball แล้วมันไม่แตก เออเนี่ยสงสัยแค่นี้ คนที่ดูคลิปนี้อย่าลืมมันนั้นนะ อย่าลืมบอกผมด้วยทำไมมันไม่แตก เวลาใช้ snowball แล้วก็คนอยากเจอก็มานะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูไหมครับ อืม ไม่ใช่ลงดิ ช่างเถอะครับ เออกระตุก นี่ไง เฮ้ยอะไรนี่ไง จบซะ Ender Dragon ดากอนดาโก ดาโกดากอนดากอนบอกกันนั่นแตะ มันแปะมึงแซ่ ชึบเอ้ยลืมเอาดาบมาว่ะ คายเนี่ย เออปิวไม่อยู่นี่ฉัน ถ้าจะให้ตายก็ตายไม่ได้นะเนี่ยผมอะ ดูดิผมใส่อย่างนั้น เอ็น พี ซี Master ไป เอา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  เอาเอาเอาโอ้ยไม่ใช่โอ้ย บินอะไรเนี่ยชักช้าจัง Ender Dragon นี่นี่นี่ชนะ บินไม่ถึงก็ลอยแล้วฮะ Ender Dragon ไม่เลเวล ไม่ดูเลเวลเซ่ เฮ้ยเดี๋ยวมีสองประตู ได้ไง เอาแล้วไหนประตูที่ผมไปอ่ะ มีสองประตู ได้ไง ให้ถ่าย ไม่รู้ ลองดูต้องเสี่ยง อืม อันนี้ โอเคอันนี้คืออันที่มางั้นอีกตรงข้ามผม อันนี้ลงมาจากนั้นเฮ้ยหยุด ไม่เอานะเอานี้ เอาแล้วอันนี้ผมมาจากไหนอะ ทำเสาไว้ก่อน ตรงมาเฉย ไอ้ยะ เออ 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 ตรงนี้กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวผมลืม ไม่ลืมหรอก แต่ว่าเดี๋ยว ไม่มีคนได้ดูเพราะบ้านผมเป็นยังไง มันโดนแล้วผมไม่ได้ทำจริงๆไปเดี๋ยวพากลับ พูดจริงเลยจากใจ คนดูคลิปนี้ระวังโดนเนจี้แกล้งเหมือนผม มาเดี๋ยวผมพาไปดู มันเล่น เอ้าลงดิกระตุก นี่ชนะก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ผมสปีด ดู ดูมันทำ เอาเอาลงไม่โหลด เอา เนี่ยดูดิ มันทำบ้านผมเละหมดแล้วอ่ะ ดูดิ หายไปเลยอ่ะ ไอ้นู่นดู ไอ้นี่หนักกว่า ดูดิ ไอ้นี่หนักกว่า ใครเป็น ถ้าใครเป็นก็ดูไอ้นี่ก็มา ดูดิ ใครเป็นเหมือนผม อันนั้นด้วยนะ ใส่ไว้ด้านล่าง ดูดิ มาได้ไงวอต มาได้ไงอ่ะ เนี่ยผมสงสัย ว่างๆจะเอาทีนทีมาระเบิดสักหน่อย เนี่ย มันมาได้ไงบ้านเห็ดผมก็พังดิ ดูขอดูก่อนนะ ในบ้านเห็ดผม เลียนแบบมาจาก เค อา เค Channel ไหนดูนะมึงไม่ ไหนดูกูกัน ไม่นะ ลาวาหยุดหยุดหยุด โอ้โห ยิงแมนเลยฟัก โอ้โหดูดิ โอ้โห ว่างๆโอ้ดูดิ มันเล่นพังซะหมดเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ขนาดดูประตูผมเซ่ อู้โอ้โหเกือบไม่เกือบไว้โดนลงมาแล้ว ดูดิ ก็เขากดปุ่มก็พังอ่ะ ใครที่เป็นผม อันนั้นด้วยนะ โอ้โหดูมันพังหมด พังหมดเลย เดี๋ยว บ้านตรงนี้มีปะพังปะ เอ้า ตรงไหน โอ้โหบ้านหลังนี้ก็พัง เหมือนกันฮะ ผมสร้างสิ่งประดิษฐ์ไว้โคตร ขอพูดคำหยาบนะโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยอะ โอ้แล้วดูมันทำดิ ไหนผมไปดูบ้านผมก่อน อยู่ปะ ไม่เหลือ พันนึงดูบ้านอีกอันหนึ่ง หมู่บ้านอันนี้ยังอยู่ฮะ ดูดูมันทำ โอ้ย สะพานตรงนี้ผมก็หายนี่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันโอ้โหนี่ คนที่เจอนิตตี้ ผมขอให้อย่าเป็นเหมือนผมนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ คนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คนที่เป็นเหมือนผม ก็มาบอกด้วยนะฮะสวัสดีครับ แล้วบ้านแม่งโคตรใหญ่ สบาย บายบาย ไม่รู้นะว่าผมจะแจก skin นี้หรือเปล่านะ บ๊ายบาย